สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟ Mega Moto
ผมเบนซ์ Mega Moto ครับ
ใจละลายอีกแล้ววันนี้
มาก
ไม่อยากรีวิวเลย
ไม่อยากสบสายตาคันนี้ด้วย
เพราะอยากเก็บไว้เองเลย
<laughs> ครับผม
ผมไปขับมาด้วยตัวเองเลยคันนี้
อ่าเป็นไง
สภาพเนี่ยผมบอกเลยว่ากริปมากและโคตรสวย
ใช่ฮะ
หลายๆคนอาจจะหารถในฝันอยากได้ Porsche ขับวันนี้เนี่ย Mega Moto จัดมาให้แล้ว
ครับผม
นี่มันคือราคา Porsche จริงๆเหรอ
นั่นนะสิ
มีเงินแค่นี้ขับ Porsche เหรอ
คือตอนแรกยังงงเลยเฮ้ยมันราคานี้เหรอวะ
เออแล้วดูสภาพรถทุกอย่างนะสวยงาม
ได้คันนี้เลยเหรอ ครับ
เลขไมล์แค่ เก้าหมื่น
น้อยมาก
นี่คือรถผู้บริหารเลยนะครับ
ครับผม
โอ้โหไปเอากับบ้านที่บ้านซื้อที่บ้านเขา <laughs> ยังกับวัง
วัง
โอ้โห
ใช่ฮะ
มาพบกับเจ้าวันนี้นะครับตัวนี้นั่นก็คือเจ้า Porsche Kayman เก้าแปดเจ็ด นะครับตัวนี้เป็น Tiptronic S นะครับและรถคันนี้เป็นรถศูนย์
ครับผม
AAS นะครับ
อ่ะ
ปี สองพันแปด ขับเข้าห้างสบาย
ขนลุก
ไปที่ไหนก็มีที่จอดรถ
ใช่ฮะ
นะครับนี่จอดหน้าห้างให้เลยนะจอดที่ซุปเปอร์คาร์เลย
ครับ ครับ
นะครับไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
มาแล้วฮะคุณผู้ชมฮะวันนี้นะฮะผมนำรถมาเสิร์ฟคุณผู้ชมนะฮะถึงที่กันเลยกับรถสปอร์ตคันนี้นะเจ้า
ครับผม
Porsche นะคันงามนะขออนุญาตเริ่มแต่ข้างหน้าครับผม
ครับผมนี่เลยข้างหน้านะครับผมโลโก้ Porsche สีทองอันสวยงามของเขานะครับผมบอกเลยโลโก้สวยมากสีสันชัดเจนทุกอย่างเลยนะครับผม
ครับ
สีสันสีสีเห็นสีสัน สวยๆแบบนี้นะต้องบอกว่าคันนี้มีการเคลือบแก้วมาให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วด้วยนะ
ใช่ฮะ
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเอาไปใช้เนี่ยบอกเลยว่าสีเงาวิ่งฉ่ำสดสวยมากเลยนะครับผมไฟตัดหมอกเขายังคงใสสวยงามเลยนะเรือนไฟหน้าใสกิ๊บสวยงามมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ตาโปรเจคเตอร์นี่ใสกิ้งสว่างไสวแน่นอนครับผม
ครับผมมาฮะคุณผู้ชมฮะด้านตัวถังของเธอสีสันอย่างที่บอกไปแล้วนะว่าคันนี้เคลือบแก้มแล้วสีสันของเธอสีขาวสวยงามฉ่ำทั้งคันคุณผู้ชมฮะ
ใช่ ใช่ครับผมเพราะและยิ่งพอการเคลือบแก้วมาเนี่ยยิ่งทำให้คุณผู้ชมบางทีเกิดไปใช้งานต่างจังหวัดบางทีโดนสะเก็ดหินอะไรอย่างนี้นะบอกเลยการเคลือบแก้วเนี่ยมันจะมี
อ่ะ ใช่ฮะ
layer เพิ่มขึ้นมา
ใช่
ทำให้ปกป้องสีรถคุณผู้ชมได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผม
ครับผม
นี่เลยล้อของเขาล้อตรงนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นเอาล้อของเจ้าตัว เก้าหนึ่งหนึ่ง มาใส่เลยนะ
อ่ะ
บอกเลยว่าสวยดูลงตัวดูดีมากๆเลยนะครับผมล้อแม็กสภาพใหม่สวยงามเลยมาพร้อมกับยางโยโกฮาม่าแอดเวนเฟรวาปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยแล้วก็เอาไปใช้งานได้อีกยาวนานเลยครับ
ใช่ฮะคุณผู้ชมมาสำหรับวันนี้นะคุณผู้ชมครับใครชอบรถสปอร์ตผมบอกเลยนะอย่าพลาดเลยนะเดี๋ยวไปฟังราคาตอนท้ายนะคุณลองดูฝั่งด้านขวาดูนะทุกอย่างสวยลงตัวแล้วแบบโหแม่งดูหรูหรามากอ่ะ
ใช่ ใช่แล้วคือแบบขนาดเมื่อกี้ผมแค่ขับลงจากรถมาโอ้โหมาเราเปลี่ยนเลยนะ
ใช่ฮะ
บอกเลยว่ามันเป็นรถแบรนด์นี้คือมันดูดีมากๆนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยอยากให้คุณผู้ชมดูตรงนี้ว่าตรงนี้เขาคือสติกเกอร์กันรอย
อ่าใช่
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตดีๆนะสติกเกอร์เนี้ยเก่า
อ่า
เพราะเพราะว่าการสติกเกอร์เป็นรอยอันนี้ถ้าสมมติมันใหม่มากเนี่ยทำให้คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันทำสีมาหรือเปล่า
อืม อ่า
การที่มันเก่าอย่างเงี้ยทำให้คุณผู้ชมรู้ได้เลยว่าแก้มชิ้นเนี้ยหรือทั้งคันของคันนี้นะ
อ่า
ไม่ผ่านการทำสีเลย
ใช่ฮะ
เดิมๆมาเลยนะครับผมก็ยังสวยงามอยู่นะถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบก็ไปลองออกเอาละกัน
ครับ
แต่ถ้าเก็บไว้อยากให้มันดูเดิมๆของมันอย่างนี้ก็เก็บไว้ได้นะครับผมล้อหลังของเขานี่ล้อลาย เก้าหนึ่งหนึ่ง ของเขานะก็สภาพล้อแม็กสวยงามเลยเช่นกันนะครับผมแล้วก็ยางโยโกฮาม่าพร้อมใช้งานครับ
มาดูด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายเลยนี่เลนไฟเขาก็ใสสวยงามมากๆเช่นกันนะครับผมตาโปรเจคเตอร์ข้างในใสกิ้งเลย reflector ในก็โครเมียมเงาวาบเลยนะครับผมไฟตัดหมอกเขายังคงสภาพสวยงามมากๆเช่นกันนะแล้วต้องบอกว่ากันชนด้านหน้าเนี่ยปกติแล้วขับบางทีต้องมีรอยหินดีอะไรบ้างคันนี้แทบไม่มีเลยนะบอกเลยว่าสภาพกันชนหน้าเขาสวยงามมากๆแล้วสีต้องบอกเลยว่าสวยทั้งคันเลยด้วยนะครับผม
อ่ะ ใช่ฮะคุณผู้ชมครับผมมาฝั่งด้านซ้ายครับตัวถุงตัวถังเดิมหมดทุกอย่างนะอย่างที่เราบอกนะฮะ
ใช่ครับผมนี่ล้อด้านหน้าของเขาแล้วแม็กด้านซ้ายก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมยางโยโกฮาม่าแอดเวนเฟรว่าดอกยางลึกๆพร้อมใช้งานดอกยางนิ่มๆกันเลยนะครับผมภาษีคันนี้เป็น
ครับ
ยี่สิบสอง เมษายน สองห้าหกเจ็ด ก็ใช้กันถึงปีหน้ายาวๆไปเลยครับ
มาฮะคุณผู้ชมมาตัวถังฝั่งด้านซ้ายกันบ้างเป็นไงกันบ้างนะโอ้โหว่ามันสวยจริงอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าคือจะต้องบอกคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วรถคันนี้เราได้มาจากนักสะสมด้วยไม่ค่อยได้ขับด้วยนะคุณลองคิดดูนะปีศูนย์แปดวิ่ง
ใช่
เก้าหมื่น โลคือเขาเก็บอย่างเดียวนะ
ใช่แล้วคืออย่างที่พี่ก๊อฟบอกบ้านเขาอย่างกระวังเนี่ยอูบ้านเขาเป็นที่จอดรถแบบอย่างดีอ่ะแล้วห้องเขาเป็นห้องแบบปิดมิดชิดนะ
โอ้โห แล้วเขาไม่ได้มีคันเดียวนะฮะต้องบอกก่อนนะกว่าเราจะจีบมาได้
โอ้โห
นี่จะบอกให้ คันนี้จอดบนลิฟต์ยก
อ่า
ใช่
อยู่ชั้นสอง
อ่า
รถคันนี้
แล้ว
โอ้
เออ
จริงๆแล้วห้องแล้วคือบ้านพี่คนนี้ผมเคยไปทีนึงนะคือห้องนั่งเล่นเขา
อืม
มันจะเปิดกระจกหันห้า
อืม
ห้องหาที่เป็นโรงรถเขา
อืม
โรงรถเขาเปิดแอร์ด้วยนะ
โอ้โหเป็นไง
ถ้าบางวันแบบอากาศมันร้อนมากๆเขาเปิดแอร์รถเขาอยู่ด้วยนะครับผมแล้วก็ล้อหลังเลยนี่สภาพล้อแม็กสวยงามเลยนะครับผมแล้วก็ยางโยโกฮาม่าพร้อมใช้งานเช่นกันครับ
มาดูด้านบั้นท้ายของเธอกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมด้านบั้นท้ายเขาเลยนี่ไฟท้ายด้านหลังก็ใสสวยงามมากๆเช่นกันนะครับผมนี่ Cayman เป็นไงอยู่ครบทุกตัวอักษรเลยครับ
ครับผมไฟท้ายฝั่งด้านขวามือผมสวยงามกริบเลยเช่นกันนะคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับผมแล้วก็นี่คันนี้มีการใส่กล้องถอยมาให้แล้วด้วยนะแล้วก็ดูท่อเขาบอกเลยว่าอู้สปอร์ตลงตัวดูดีมากๆนะ
ดูท่อดิ โอ้โหเป็นไงฮะ
อย่างผมอยากให้ดู option นี้ด้วยนี่ตัวสปอยเลอร์เขาเดี๋ยวผมจะกดสั่งแบบยกไม่ต้องร้อยความเร็วถึงแปดสิบเลยจะให้ดูว่าจริงๆอันตัวนี้ระบบยกเขายังคงใช้งานได้ปกติด้วยนะ
อืม อ่ะ อ่าใช่ฮะเวลายกขึ้นมามันก็จะดูเต็มหน่อยดูสวยหน่อยนะฮะคุณผู้ชมครับผม
ใช่แล้ว
นี่โอ้โห เป็นไง
นี่
อ่าจะเพิ่มมิติมีมิตินะฮะคุณผู้ชมครับผมสามารถใช้งานได้ปกติเลยหลายๆคันนะมีแต่ใช้งานไม่ได้นะบอกก่อนนะฮะคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับผมลิฟต์ตัวนี้เขาก็ยังสั่งงานยกได้นะสำหรับคุณผู้ชมบางทีอยากขับแบบเท่ๆเลยไม่ต้องรอความเร็วถึงแปดสิบเพื่อให้มันยกขึ้นคุณผู้ชมก็สั่งยกเองได้อย่างที่ผมโชว์เมื่อดูเมื่อสักครู่นี้ได้นะครับผม
อ่า ครับผม
เปิดฝาท้ายด้วยรีโมทเลยนี่ เดี๋ยวสักครู่นะครับนี่ไงใช้งานได้ปกติอยู่นะครับผม
นี่ฮะคุณผู้ชมครับผมเนื่องจากว่าเป็นรถสปอร์ตนะก็ต้องเข้าใจนะห้องเก็บสัมภาระของเขาไม่ได้ใหญ่มากอยู่แล้วนะคุณผู้ชมครับผมแต่อยากจะให้บอกและอยากจะให้ดูนะคุณผู้ชมครับว่าทุกอย่างของเธอสวยงามเหมือนวันออกป้ายแดงเลยนะ
ใช่แล้ว ใช่ครับผมแล้วก็ไหนๆก็เปิดด้านท้ายแล้วเพราะว่าจริงๆเจ้าเครื่องยนต์ของตัว Cayman ตัวนี้เครื่องยนต์เขาอยู่ช่วงนี้
อืม ครับ
ก็คือจะเป็นเครื่องยนต์วางกลางนะครับผมเครื่องยนต์ของเขาก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันเจ็ดร้อย ซีซี เป็นหกสูบแบบบ็อกเซอร์นะหกสูบแบบนอนนะ
อืม ครับผม
บอกเลยว่ามันจะได้ balance ที่ดีมากๆทั้งด้วยตัวเครื่องยนต์เองทั้งการวางเครื่องของเขาและอรรถรสการขับบอกเลยนะว่าโคตรมันขับดีมากๆเช่นกันนะครับผมนะอย่างพวกเนี่ยช่องสวิตช์เขาจะอยู่นี้ นี่น้ำมันเครื่องพวกน้ำเติมน้ำตรงนี้เห็นไหมเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ยังเดิมๆอยู่ครบถ้วนนะครับผมผมเขาเดิมขาวสะอาดสวยงามมากๆเลยนะแล้วก็มีเก็บนี่เลยพี่ก๊อฟไฟตรงห้องสัมภาระติดครบปกตินะครับ
อ่า
นี่อีกหนึ่งความเดิมของเจ้า Cayman สภาพนางฟ้าคันนี้นะครับผมนี่เลยกระจกหน้าเดิมๆกันเลยนะครับผมบานหน้าฝั่งข้างซ้ายนี่กระจกเดิมนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นกระจกแบบเปิดปุ๊บนี่มันจะล่นลงนะครับผมปิดเปิดขึ้นไปนี่ดันขึ้นใช้งานได้ปกตินะครับหลังซ้ายบานเล็กนี่กระจกเดิมนะครับผมกระจกเดิมที่ฝาท้ายนี่นี่อยู่นี่ นี่ของเดิมเช่นกันนะครับมาต่อกันที่หลังขวาบานเล็กกัน นี่หลังขวาบานเล็กกระจกเดิมเช่นกันนะครับผมฝั่งคนขับกระจกเดิมเช่นกันแล้วก็กระจกกระดกตรงนี้กระดิกเขาปุ๊บนี่ดันขึ้นใช้งานได้ปกติเลยครับ
มาฮะคุณผู้ชมฮะมาดูห้องเก็บสัมภาระด้านหน้ากันบ้างนะฮะ
ใช่เพราะว่าจริงๆ part ด้านนี้มันจริงๆมันต้องเป็นเครื่องยนต์นะแต่เมื่อกี้เครื่องยนต์เรารวบยอดไปเรียบร้อยแล้วก็
ใช่
คุณผู้ชมอยากใส่สัมภาระตรงนี้คุณผู้ชมไม่ต้องไปเปิดในรถก็ได้เพราะที่รีโมทเขาก็เปิดได้เช่นกันนี่
ครับ อ่า ครับผม
เมื่อกี้ผมกดเปิดปุ่มล่างนั่นคือด้านหลัง
อ่า อ่า
ข้างหน้ากดปุ่มนี้ นี่เห็นไหมก็ใช้งานได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็เปิดธรรมดาเลยเหมือนรถนี่มีสลักทั่วไปก็เปิดใช้งานได้ปกติเลยครับ
อ่าใช่ฮะคุณผู้ชมฮะแล้วต้องบอกเลยนะ กริบกริบเลยคุณผู้ชมมาทุกอย่างใหม่มาก
ใช่แล้วเมื่อกี้พี่เบนซ์แอบแซวบอกว่าผมมันเป็นสีดำแล้วมือขาวสะอาดได้ไง
เออ
คือผมจะเปรียบเทียบว่าผมมันเป็นสีดำก็จริง
แต่มันสะอาด
แต่ความสะอาดของเขาเนี่ยคือขาวสะอาดเลยครับผมก็เดิมๆดูสวยงามมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ผมชอบมากเลยนี่มันจะมีช่องใส่ของนี้ได้เนี่ยเห็นไหมถ้าคุณผู้ชมบางทีอยากใส่จากช่องนี้ก็ได้นะหรือเปิดจากตรงนี้ใส่ตรงนี้ลงไปนี่ก็ใช้งานได้นะครับผมก็เปิดได้สองทิศทางเลยนะแล้วก็ตัวสามเหลี่ยมฉุกเฉินเขาก็ยังอยู่นะครับผมแล้วก็ไฟในห้องสัมภาระกระโปรงนี่อยู่ครบถ้วนเลยนะครับผม
สะอาดมาก มาดูด้านภายในรถยนต์สปอร์ตคันนี้กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างซ้ายฮะ
ครับผมแผงประตูฝั่งข้างซ้ายเลยนี่หนังสีดำเขาบอกเลยว่าสภาพสวยงามมากๆเลยนะครับผมมือเปิดสภาพสวยงามเลยแล้วก็นี่โลโก้แบ็คอยู่ครบๆไปไม่ไม่เคยผ่านการใช้งานแอร์แบ็กที่ประตูเด็ดขาดเลยนะครับผมช่องลำโพงสวยงามมากเช่นกันนะครับผมไม่มีแตกหักนะแล้วเจ้าอา Cayman คันนี้นี่ดูช่องใส่ของนี้ได้ด้วยนะนี่เห็นเป็นรถสปอร์ตงี้เขาแอบซ่อนของนี้ได้ด้วยนะครับผมก็เกเขาเปิดใช้งานได้ปกติอยู่นะครับผมกระจกเลยนี่ลง เป็น frameless สปอร์ตเท่ๆด้วยนะขึ้นนี่ลื่นๆใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมพี่ก๊อฟก่อนเข้าไปในตัวถังได้เอ้ยก่อนเข้าไปที่ภายในอยากให้ดูตรงส่วนต่อตัวถังนิดนึงเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงสติกเกอร์กันรอยใช่ไหมนี่ของเดิม เห็นไหม ตรงนี้เขาก็ยังอยู่ครบเลยนะครับผมสภาพก็นี่เลยเก่าๆเดิมๆของเขาแน่นอนครับ
ครับผมคุณผู้ชมฮะกระจกมองข้างครับ
ครับผม
มาเดี๋ยวมาดูกันนะคุณผู้ชมครับผมไปทางซ้ายฮะ
ซ้ายครับ
ขวาฮะ
ขวาครับ
ขึ้นครับ
ขึ้นครับ
ลงครับผม
ลงครับผม
มาฮะคุณผู้ชมฮะภายนอกสวยจัดภายในสวยมากคุณผู้ชมฮะทุกอย่างเดิมจากโรงงานเบาะเบิกคุณดูนะฮะว่าสวยงามขนาดไหนฮะ
ใช่แล้ว
เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะฮะได้ไม่มีร่นนะฮะทั้งเบาะนั่งพนักพิงนะฮะคุณผู้ชมครับสปอร์ตมาก
ใช่มาระบบไฟฟ้ากันนะครับผมนี่เลยเดินหน้า ถอยหลังแล้วก็พนักพิงนะครับผมขึ้นลงแล้วก็ตัวด้านหลังตรงนี้ของเขายังใช้งานได้นะนี่ตอนนี้เดี๋ยวผมเอาเก็บเข้าลงให้สุดกัน นี่เดี๋ยวผมจะให้มันพองขึ้นมานะนี่กดขึ้นปุ๊บเห็นไหม นี่ตัวด้านหลังเขาพองๆนี้ก็ยังคงใช้งานได้ปกติอยู่นะครับผมนี่สมบูรณ์มากๆเลยครับผม
ครับผมคุณผู้ชมฮะมาดูด้านแดชบอร์ดหรือด้านคอนโซลด้านหน้าของเธอกันบ้างนะกับรถสปอร์ตคันนี้นะหรูหราทีเดียวนะคุณผู้ชมครับผมคอนโซลสวยงามนะคุณผู้ชมครับทุกอย่างเดิมๆของเธอหมดเลยนะคุณผู้ชมครับผมโอ้โหมีมาตราวัดอยู่ตรงกลางอันนี้ไว้วัด
ต้องอันนี้ขอเสริมนิดนึง
อ่ะ
ไอตัวนั้นตัวนี้เขาเรียกในการตัวเป็น Sport Chrono
ครับผม
ไม่ได้มีทุกคันนะ
ใช่ฮะ
แล้ว option นี้มันจะ sync อยู่กับหน้าจอด้วยเดี๋ยวตอนที่รีวิวในรถเดี๋ยวผมกดเล่นฟังก์ชันนี้ให้ดูอีกที
อ่ะ ใช่ ครับผมคุณผู้ชมมาช่องแอร์ทุกอย่างยังคงเป็นของเดิมของเธอนะวิทยุเป็น Pioneer นะสองดินนะระบบ control แอร์ทุกอย่างของเดิมหมดเลยจากโรงงานนะระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะพร้อมเท้าแขนคอนโซลตรงกลางฮะอันยาวๆแบบนี้นะเปิดนะฮะคุณผู้ชมครับวางของได้อีกเล็กๆน้อยๆนะ
ใช่แล้ว ใช่ครับผมแล้วก็อยากให้พี่ก๊อฟดูอย่างนะจุดนี้ต้องบอกว่าสำหรับเจ้า Cayman ส่วนใหญ่แตกหักหายกันหมดนะหรือบางคันเนี่ยมีแต่เปิดไม่ออก
อ่ะ ครับ
ดูคันนี้ นี่จิ้มเบาๆอย่างนี้นะ
อ่ะ
อ่านี่จิ้มนี่ต้องบอกว่าไอ้ที่วางแก้วเนี่ยถ้าเป็นบางแบรนด์บางยี่ห้อนะคุณผู้ชมอยากได้ที่วางแก้วเนี่ยเพิ่มหลักหมื่นหลักแสนกันเลยนะ
เป็นไง เป็นไง อ่าฮะ ใช่ฮะ
คันนี้มีมาให้ครบนะครับผมแล้วก็ยังคงใช้งานได้ปกติด้วยนะครับแล้วก็นี่เลยพี่ก๊อฟ ซองคู่มือเดิม Porsche นะครับผมยังอยู่นะแล้วก็เปิดมาข้างในนี่ก็จะมีเป็นคู่มือของเจ้า Kayman เขานะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวคู่มือวิทยุเดิมเขานะแล้วก็อันนี้เป็นตัวของคู่มือเขาเช่นกันนะครับผมแล้วก็นี่เนี่ยเนี่ย
อืม
บอกเลยว่าโอ้โหครบมาก
อืม
หลายเล่มเลยครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวเกี่ยวกับตัว Pioneer ที่เขาเปลี่ยนมาใหม่นะครับผมก็ คู่มือมีมาให้ครบๆเลยครับ
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมที่แผงประตูฝั่งคนขับนะครับหนังของเขาสีดำนี่สภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมมือเปิดก็ยังอยู่สภาพสวยงามอยู่นะไม่แตกหักนะครับช่องลำโพงก็สวยงามเลยไม่มีแตกหักเช่นกันนะครับช่องใส่ของด้านข้างฝั่งนี้นี่ก็ยังอยู่ใช้งานเปิดได้ปกตินะครับผมแน่นๆนะแล้วก็มากระจกข้างกันนะครับ นี่เลยลง ขึ้นนี่ใช้งานได้ปกติอยู่นะครับผมอ่ะปรับข้างไฟฟ้ากันนะครับ สักครู่นะครับผมไปทางขวา ซ้าย ขึ้น ลงนี่กระจกใช้งานได้นะครับ
มาฮะคุณผู้ชมครับเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะฮะก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะคุณผู้ชมครับต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะว่าสวยงามจริงๆนะฮะคุณผู้ชมครับผมทุกอย่างเบาะนะ
ใช่แล้ว
perfect เลยนะหนังหนึ่งของเขาไม่มีขาดนะด้ายไม่มีร่นนะคุณผู้ชมครับทั้งเบาะนั่งพนักพิงปีกเปิดทุกอย่างตั้งตรงกระชับดีมากนะคุณผู้ชมครับผม
ใช่แล้วครับผมมาระบบไฟฟ้ากันเลยนี่เลยเดินหน้านะครับ ใช้ได้นะแล้วก็ถอยหลัง นี่แล้วก็พนักพิงนะครับผมขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้นะครับผมแล้วก็นี่เลยตัวด้านหลังนะเดี๋ยวก็เอาเอาลงให้สุดก่อน เอาลงเสร็จปุ๊บผมดันขึ้นนะนี่เขากำลังฟูออกมานะ นี่ยังคงใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับ
ครับผมมาด้านพวงมาลัยของเธอกันบ้างนะฮะสวยๆใสๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมครับผมโดดเด่นด้วยโลโก้ Porsche นั่นเองนะมาพร้อมระบบแอร์แบ็กให้เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมครับผมต่อมาที่ด้านเลขไมล์กันบ้างฮะอย่างที่เราบอกแล้วนะฮะว่ารถคันนี้นะอยู่ในมือนักสะสมนะฮะส่วนมากจะจอดอย่างเดียวไมล์สวยๆใสๆแบบนี้วิ่งมาเพียง
ใช่แล้ว
เก้าหมื่นสองพันสองร้อยหก กิโลเท่านั้นนะฮะร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดนะฮะคุณผู้ชมครับผม
ใช่แล้วครับ
ตรงตำแหน่งไฟตรงกลางนี่ติดทั้งหมดนะฮะบังแดดฝั่งด้านขวาครับเปิดลงมาฮะคุณผู้ชมครับผมจะมีกระจกพร้อมไฟแต่งหน้าให้เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมครับผมฝั่งด้านซ้ายมือผมเช่นกันนะฮะเปิดลงมาจะมีกระจกพร้อมไฟแต่งหน้าให้เรียบร้อยเหมือนกันจากโรงงานแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมครับผม
ครับผมเมื่อกี้ให้ดูข้างซ้าย
อ่ะ
ดูข้างขวาบ้างนี่สติกเกอร์กันรอยของเขาเนี่ยนี่นะเก่าๆเดิมๆเลยนะครับผมแล้วก็ตัวสติกเกอร์ วิน โค้ดเดิมของเขาก็ยังอยู่นะแล้วก็พวกสเปคค่าลงยาทุกอย่างยังอยู่ครบถ้วนเลยครับ
ครับ
ข้างหลังมีอะไรไหม
ไม่มีครับ
ทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า Kayman เก้าแปดเจ็ด คันนี้นะครับ Tiptronic S นะครับ นี่ดูเลยนะครับภายในเธอ แม่ มันช่างเหมาะกับผมซะเหลือเกิน ดูดิ ทุกอย่างสวยงามนะครับ
มี
โอ้โห แม่ง อยากได้อ่ะ
จับไปจอดคู่กับคาเมโลสักคันนะ
ใช่ นะฮะ
นี่ก็พวงมาลัยหน้าจอเรือไม้สวยงามเลยแล้วก็เมื่อกี้ที่ผมติดค้างคุณผู้ชมไว้ก็คือตัวไอ้ตัว
ดูดิ
Sport Chrono นี่ใช่ไหม
ครับ
จะให้ดูว่าตอนนี้เดี๋ยวผมเปิดฟังก์ชันมันก่อนอ่านี่หน้าจอขึ้นเลยนะ
ครับ
Chrono นี่อ่ะปุ๊บผม start time ปุ๊บเห็นป่ะอันนี้จะวิ่งด้วย
ดูดิ
เห็นไหม
ใช้งานได้ปกติด้วยนะครับ
ใช่แล้วเวลาเวลาเราขับสมมติสมมติว่าอ่ะเราขับแล้วเราเบื่อเราเราจบเราวิ่งในสนามเราจบ track แล้วกัน
ครับ
พอเราจบ track ใช่ไหมผมกดหยุดปึ๊บเห็นไหมแล้วเดี๋ยวผมจะ reset นะ นี่ผมกด reset เห็นไหมมันจะวิ่งกลับ
เออเว้ย
อ่ะโคตรเท่เลย แล้วยังใช้งานได้ปกติด้วยนะ
ใช่
แล้วก็ต้องบอก option นี้จริงๆตัว เก้าแปดเจ็ด ไม่ได้มี option เนี่ยทุกคันด้วยนะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขึ้นทางด่วนเลยดีกว่า
เออ
ให้ดูเลยดีกว่า เพราะว่าเอาจริงๆนะมันเป็นการ save ตัวผมเอง save ตัวรถด้วย
เออ เออ
เพราะว่าปกติเราซิ่งซ่ากันบนถนนทั่วไปเดี๋ยวอันนี้ด้วยความที่มันเป็นสปอร์ตค่อนข้างแรง
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นทางด่วนดีกว่า
โอ้โห เฮ้ย พูดไม่ออกเว้ย มันได้รถที่ดีได้สภาพนางฟ้า และราคาผมบอกเลยว่า
ใช่
ถูกมากนะครับคุณผู้ชมถูกมาก
โห ราคาดีเลย
โอ้โห ระวังนะครับ ระวังเออ
อ้าว
เห็นไหม
ไปพบบัตรเราอีก
ใช่
อ่ะสักครู่เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาติ๊กบัตรให้ก่อน
ดูดิ ทุกอย่างนะครับ ดูข้างหลังนะครับ อืม
อ่ะ
มันได้เลยอ่ะ
นี่อันนี้ผมขอไปที่ตัวระบบ Tiptronic เลยนะ
ครับ
ขอเริ่มที่หนึ่งนะ
อ่า
ไปนะ
เฮ้ยหูยหูยหูยดูดิหูยดูออกตัวดิหูย เชดโด
นี่ Tiptronic นะ
เป็นไง อืม พอแล้วอุ้ม พอแล้วแล้วรถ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 
สามเกียร์
โอ้โห
เมื่อกี้แค่สามเกียร์
โอ้โห
โอ้บอกเลยว่ามันมากอ่ะขึ้นห้าให้ไปให้ดูว่าอ่ะขึ้นเนี่ยห้า
อ่ะ
speed ใช้งานได้ปกตินะ
โอ้โห
เห็นไหม ขึ้นทางด่วนก็เนี่ยสไตล์รถสปอร์ตอยู่แล้วมันก็เวลาเราใช้ความเร็วสูงๆอ่ะรถเขาจะมีความหนึบความเกาะมากๆส่วน
เออ
feel ช่วงล่างรถสปอร์ตก็อ่าขอย้อนหลังขึ้นหน้าแล้วกันนะทีนี้
เออ
feel รถสปอร์ตอย่างนี้ยังไงมันก็จะมีความแข็งแล้วล่ะครับผมแต่ก็แลกกันมาด้วยความที่ว่ามันเกาะถนนมาก
ครับ ครับ
และยี่ห้อนี้ก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นรถสปอร์ตแบบระดับแบรนด์ Supercar เลยอ่ะ
ครับ
ยังไงช่วงล่างเขาหนึบเขาดีแน่นอนแล้วก็ความสมบูรณ์ของคันนี้สมบูรณ์มาก
มาก
ไม่มีกักเลยแล้วก็เมื่อกี้
มากเลย
เห็นไหมผมกดพูดชูดขึ้นมาเมื่อกี้ช่วงล่างไม่มีไม่มีสายไม่มีฉกเลยนะ
โอ้โห ชอบเสียงมากเลย
ใช่แล้วขนาดเนี้ยเราวิ่งความเร็วอยู่ประมาณเนี้ยเห็นไหม
นี่ขนาดเสียงท่อเดิมนะเนี่ย
เนี่ยหนึบๆธรรมดาเลย
นี่
นะ
โอ้โห
นี่นี่ให้ฟังเสียงเวลาเชน
โคตรผู้ดีเลยอ่ะ อือหือ เป็นไง อืม อืม โอ้โห
นะ
มันว่ะ
พอหอมปากหอมคอ คลิปนี้ถึงบอกขออนุญาตเครื่องด่วนให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยดีกว่าว่า
ครับ
performance สมรรถนะเนี่ย
ครับ
มันแรงมาก
ครับ
และเครื่องยนต์คันนี้สมบูรณ์มาก ครับดีมากเกียร์ Tiptronic เกียร์ D อ่ะเมื่อกี้ Tiptronic นะเดี๋ยวขอกลับมาที่โหมด D
ครับ
นี่ปุ๊บเป็น D ก็ใช้งานได้ปกติเช่นกันครับผมก็ไหลลื่นปกติเป็นออโต้ธรรมดานิ่มๆลื่นๆทุกเกียร์ไป
ครับ เป็นออโต้ธรรมดาไป ครับ
Tiptronic เขาก็ใช้งานได้ปกติทางซ้ายทางขวาเช่นกัน
ครับ
ก็บอกเลยเครื่องเกียร์สมบูรณ์ช่วงล่างสมบูรณ์มากๆกับแล้วสภาพนี้นะพี่ ถูบอกเลยว่าใครเห็นก็ต้องใจละลายอ่ะ
ใช่
ที่ผมให้ดูเมื่อกี้มันจะมีอีกหลายๆจุดที่บางทีกล้องด้วยความที่กล้องไม่เห็น
ครับ
คุณผู้ชมลองมาดูตัวจริงแล้วกันว่ามันเดิมขนาดไหนมันสวยขนาดไหน
ใช่
บอกเลยว่าใครมากำลังหารุ่นนี้อยู่เจอคันนี้บอกเลยเสียตังค์แน่นอน
เสียตังค์แล้วราคาครบได้เลย
ใช่
โหนางฟ้าขนาดนี้ไม่ซื้อถือว่าพลาด ผมบอกเลย สายไหมแน่นอน เจอแบบนี้เข้าไปนะครับ ไอเราก็หล่อซะด้วย ว้าวุ่นกันเลยทีนี้
ใจละลาย
ถ้าได้ขับคันนี้ก็ว้าวุ่นเลย
ใจ <laughs> มาพูดแน่นอน
ตายเลยอ่ะ เมียตีตายด้วยนะ
นั่นน่ะเดี๋ยวฮะ
เออวัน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 ยังไม่ว่างเนี่ย
เออ
ขับ Porsche ออกไป
ครับ
เขาเรียกว่าไปหาเด็กอย่างเดียว
นั่นน่ะสิฮะ
นะครับ ชอบมากเลยคุณตอนนี้
ชอบฮะชอบฮะชอบมากเลยฮะอยากออกไปมากเลยตอนนี้
อย่างพี่เบนซ์คือเขาชอบแต่รถกริปรถสวย
ครับ
ผมบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยสภาพนางฟ้ามากๆ
อ่า
เลขกิโลแท้ๆ ไม่ต้องไปวัดดวง ไม่ต้องไปเสี่ยงดวง
ครับ
รถศูนย์ เอ เอ เอส อีก
ใช่ครับผม
เอาเท่าไหร่ดี
ก็เอาให้ตื่นเต้นเลยแล้วแต่พี่ก๊อฟเลยฮะ
สำหรับคุณผู้ชมที่อยากได้ Porsche Kayman เป็นตัวเริ่มต้นแล้วกัน
อืม อืม
แบบงบแบบว่างบประมาณที่จำกัด
ครับ
เราก็เอาให้ในราคาถูก
ครับ
สองล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ขับ Porsche แล้ว
ใช่ฮะ
โอเคไหม
โอเคมากฮะราคานี้ต้องบอกว่า
เดี๋ยวนี้ขับ
Porsche ในราคาที่สองล้านนิดๆเอง
โอ้โห สองล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทขับ
อ่ะ
Porsche แล้ว ขับรถสปอร์ตแล้ว
แต่แต่ถ้าบอกบอกนิดนึงถ้าสมมติว่าคนแบบเฮ้ยอยากได้รถสปอร์ตอะแต่เงินผมไม่ถึงอะเนิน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 คันนู้นนะ
เออ นุ่นก็มีอีก อันน้นหลักแสน
อันนั้นนะ
หกแสนกว่า
ใช่
นั่นคือ Audi ที ที
ใช่ฮะ
คันนั้นเขาเรียกว่า Baby Porsche
อ่าใช่ฮะ
อ่า ไป search กันดูเองนะว่าทำไม Mark หนึ่งเขาถึงเรียก Baby Porsche
คันนั้นก็สวยกิฟนะฮะบอกเลยนะฮะสำหรับคนที่แบบว่างบน้อยนิดนึง
ใช่ อ่ะ มีสองเลทเดี๋ยวผมจะต่อคลิปให้ดู
นะ
คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้อีก
ครับผมเริ่มต้นดาวที่สองแสนนะฮะแปดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น
นะก็ดาวไม่เยอะนะ
เบาๆไม่เยอะฮะเบาๆฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าเครดิตดีอยากจะจัดเอายอดจัดเพิ่มกว่านี้อีกไฟแนนซ์เขาบอกว่าได้
อ่ะ ครับ
ถ้าเครดิตดีจริงนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับ จะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ